สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ VP นะครับประจำวันที่ 11 เมษายนนะครับ 2567 นะครับส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ VP นะครับประจำวันที่ 10 นะครับเมษายน 2567 นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับก็มาเข้าวิ่งเข้าลูดอยู่ที่ เด่น 8 วิ่ง 8 รูด 8 นะครับก็มาอยู่ที่ตัวรองวิ่ง 7 รูด 7 นะครับเจาะไม่มานะครับผลก็คือ 6 7 2 กับ 8 9 นะครับ ส่วนฮานอยปกติก็ไม่มานะครับ สำหรับฮานอย VIP นะครับ ก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่เด่นมาตัวรองนะครับมาตัวรองอยู่ที่ 7 วิ่ง 7 รูด 7 นะครับเจาะไม่มานะครับผลก็คือ 635 กับ 37 นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษนะครับแอดก็จะให้เลขเด่นในตารางนะครับก็จะมีอยู่ที่นะครับ8 9 2 6 นะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ 8 เด่น 8 รอง 9 จับคู่นะครับ 8 2 8 6 8 9 9 2 9 6 2 6 นะครับ อาจจะเบิ้ลนะครับท่านผู้ชมกันเบิ้ลไว้ด้วยนะครับ เลข 3 ตัวนะครับ 2 8 9 6 9 8 2 9 6 6 2 8สำหรับฮานอยปกตินะครับ 8 4 3 7 1นะครับ ก็จะให้เด่นอยู่ที่8รอง4จับคู่นะครับ 8 1 8 3 8 4 8 7 4 1 4 3 4 7 3 1 3 7 7 1นะครับ เลข3ตัวก็จะมีอยู่ที่ 3 8 4 3 1 4 3 1 7 7 4 8 1 4 8 7 4 1นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP เลขเด่นในตารางก็จะมีนะครับ4 กับ 1 เด่น4รอง1จับคู่ 4 0 4 1 4 2 4 3 4 5 10 12 13 15 17ส่วนเลข3ตัวนะครับ 0 4 1 1 4 1 2 4 1 3 4 1 4 4 1 5 4 1 เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับแต่ก็ขอให้พรให้พี่ๆน้องๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับประจำวันที่ 11 เมษายน 2567 นะครับและก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ